เก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะ
อะไรอ่ะ เฮียเน็ตเน็ต
กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนักเตะอีกหนึ่งตัวที่มาในซีรีส์ Prime Icon ใน ที โอ ที วาย นะครับ ตัว หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวนี้ Johan Cruyff หรือ Johan Cruyff ที่น้องๆรู้จักกันดี ซึ่งเป็นตัวที่นอกสายตาพอสมควรเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นกองหน้าในตำแหน่ง เอส ที ที่เล่นยากมากๆ ถ้าไม่เข้าใจในตัวมันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกองหน้าแทบจะตัวเดียว ในเกมเลยที่เป็นระดับท็อปที่มี skill boost dribbling เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น skill boost ที่ไม่เหมาะกับการเล่นเป็นตัวจบสกอร์แต่อย่างใดนะครับสำหรับตัว Johan Cruyff ตัวนี้นะครับ มาดูค่าพลังกันก่อน Strong Foot ห้าทับห้านะครับ Stamina หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า skill move ห้าดาวนะครับ แล้วก็ตัวด้านในเนี่ย Sprint Speed โอเคเลย speed ต้น speed ปลายดีหมดทุกอย่าง เรื่องเกมรุกยิงก็แรงเต็ม long shot ก็เต็ม positioning ก็เต็ม finishing ก็เต็ม นะครับ แต่ถามว่าเออมันอาจจะบวกไม่เยอะ เพราะว่าด้วย skill boost มันไปบวกการเลี้ยงบอล การ cross บอลจากฝั่งตรงข้ามมานะ ด้านข้างสนามแล้วก็long shot ซะส่วนใหญ่ มาดูตรงนี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวเขาเนี่ย เล่นได้ทั้งกองกลางและกองหน้าเลยนะครับ แต่อาจจะเป็นกองกลางที่เป็นตัวรุก เพราะว่าใน awareness หรืออะไรต่างๆที่เป็นเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกนั้นเนี่ยผมว่า balance ค่อนข้างดีเลย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบ นะครับ skill boost มี Playmaker นี่น่าสนใจตรงนี้ Leadership Outside Foot Flair นะครับ High Medium Work Rate กราฟอันนี้เป็น Ajax Eredivisie League นะฮะ แล้วก็ Netherlands แล้วก็ Icon นะครับ เมื่อวานเนี่ยถ้าใคร เมื่อวานเนี่ยผมหมายถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สาม นะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สาม ใครที่ดู stream ผมจะเห็นว่า Johan Cruyff มันเก่งขนาดไหน เพราะว่าผมไม่ได้เอามาเป็นตัวจบสกอร์ วิธีการเล่นของผมนะครับ ผมจะใช้ Johan Cruyff ในการเล่นหน้าคู่นะครับ หน้าคู่ เขาเหมาะกับหน้าคู่มากกว่า เพราะว่าเป็นตัวที่เติมเต็มทำให้กองหน้าอีกตัวหนึ่งหรือปีกหรือกองกลางตัวรุกของทีมเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไปกับบอลได้ดี ดึงจังหวะหลอกกองหลังหลอกตัวรับฝั่งตรงข้ามได้ดี แล้วจ่ายบอลเนียนตามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เขาในการรอยิง หรือหาจังหวะหาช่องยิงซะส่วนใหญ่จะเป็นการครองบอลในตัวเขาแล้วก็ไปกับบอลมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิธีการเล่นและแนวความคิดของผมนะครับของผมคนเดียวก่อน ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าผมแนะนำว่าประสิทธิภาพของ Johan Cruyff ตัวนี้จะโดดเด่นก็ต่อเมื่อเขาเลี้ยงเขาส่ง และหาจังหวะยิงในบางโอกาสเท่านั้น เดี๋ยวไปดูในเกมกันกับแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ว่ามันเหมาะแล้วมันเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ไปดูในเกมครับ โอ้แล้วเป็นเกมแรกของวันนี้จะพลิ้วไหมจะพลิ้วไหมโยฮันผมบอกได้เลยว่าพริ้วไหวเหนือสายน้ำโยฮันเนี่ยจริงๆแผนอย่าง สี่ สอง สี่ ก็น่าสนใจนะครับ สี่ สอง สี่ เดือดเลย สี่ สอง สี่ เนี่ย มามาดูกันในเกม ช่วงนี้แผน สาม สี่ หนึ่ง สอง เนี่ยผมใช้เป็นแผนหลักในการเล่น Head to Head เลยนะ ครับ
Te digo, Fernando, que son de esos partidos que uno no se los quiere perder.
โอ้
Ahí llega la ayuda. Era bueno el ataque, eso quedó claro, pero el rival hizo lo que tenía que hacer. Otra pérdida de balón. Achraf. Didier Drogba. Rafael Leao. El partido que sigue empatado, pero sigue construyendo bien el juego.
Johan Cruyff อยู่ไหนครับ ไปแล้ว
Erling Braut Haaland.
ดูครับ หาช่องแบบสุดๆเลย
Con la pelota Cruyff.
เขาดึงตัวประกบดีอะ สำหรับผมนะ
Mueve la pelota de un lado a otro, buscan una oportunidad.
แล้วก็ หาพื้นที่เล่นต่อเห็นไหม
Está tratando de conseguir el espacio, moviendo el balón.
พอเขาดึงตัวประกบ ไปปุ๊บจ่ายบอลให้เพื่อนเขาก็หาพื้นที่เล่น
Están sosteniendo muy bien la pelota, la guardan, la protegen bien, tocan, la mueven.
ต่อเลยนะครับ
Este equipo que quiere atraer para buscar más lejano. Y lo que parecía una gran jugada termina en nácaras.
ส่งมาทางนั้นเฉย เลย จะส่งให้ครอยฟ์ ขยับมาเด้อมาเฉยเลย ทุเรศจัดช็อตนี้
Achraf. Ruud Gullit que se queda con el balón. Kaká. Ahí tiene con quién apoyarse. Garrincha. Entusiasmadísimo va al arco rival.
อ่ะจริงๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่
Buscar un vacío.
เล่นแล้วมาสนุกนะครับ
Eso si lo concretaban.
ครอยฟ์เนี่ย เกมแรกผมอาจจะมึนๆหน่อย
Volando los primeros la sustitución.
ใช้ตัวมันเลี้ยงเยอะไป ผมว่าเดี๋ยวผมเล่นธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดซะก่อน
Comienza ya la segunda parte del partido. Holland. De Bruyne. Erling Braut Haaland. Han sido pacientes y juegan y juegan y juegan atrayendo el espacio.
ส่วนใหญ่ แล้วแผนผมมันเหมาะกับการสวนกลับมากกว่า ทำไมมันส่งบอล นรกอย่างงี้วะ
Peso le faltó este tipo para terminar bien esa jugada. Kaká.
พลิกบอลเองอีกต่างหาก
Didier Drogba. Jude Bellingham. Venían armándose bien en el juego, pero han perdido el balón. Ricardo Kaká. Holland.
La domina Johan Cruyff.
นี่ครับ จ่ายบอลโคตรดีนะจังหวะสวนกลับ Johan Cruyff เนี่ย จ่ายบอลแบบสุดๆเลยครับ การพลิกตัวด้วยความเร็วสูงและการจัดระเบียบร่างกายเพื่อจะจ่ายบอลต่อ มันดีมากๆครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะเกมมันตึงอยู่นะ แต่คือแบบมันจ่ายบอลเนียนตามากมากกว่าจะเป็นกองหน้า คือมันเหมือนได้เดอะบรอยเพิ่มมาอีกตัวในจังหวะที่เป็นกองหน้านะครับ จังหวะสวนกลับมันก็จะไปประมาณนี้แหละ ตัดบอลได้สวนกลับเร็วเนี่ย โอ้โหดีมากครับ ดีงามมาก
Quedan quince minutos en este partido. Holland está reclamando compañía.
อีกอย่างคือพลิ้วและ
Pero logran frustrar un ataque que se veía sólido.
ไปกับบอล ได้ดี
Han aguantado hasta ahora, podrán aguantar esa mínima diferencia en los cinco minutos que quedan. Johan Cruyff.
ที่สำคัญเลยคือเปิดบอลดีสุดๆครับ เปิดบอลอย่างกับปีกครับผม
Didier Drogba. Se acabó.
มันเลี้ยงก็ดี อะไรก็ดีนะครับ จ่ายบอลก็ดี เดี๋ยวมันหาจังหวะยิงนี่แหละ ที่เราอาจจะยังไม่เห็นภาพ เพราะว่าเกมนี้มีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียว ฝั่งตรงข้ามไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นอีกแผนหนึ่งให้ดูก็คือ สี่สองสี่ เดี๋ยวดูกันว่า Johan Cruyff เป็นแบบไหนนะครับ มา
Muy buenas noches.
มาดูกัน สี่สองสี่ อันนี้ก็จะบุกมันหน่อย เพราะว่าแผนเมื่อกี้มันเป็นแผนสวนกลับนะครับ
Este partido
แผนนี้ก็จะเป็นแผนครองบอลเคาะบุกสนุกสนาน สวนกลับก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่าโดนเขาจ่ายทะลุช่องมาก็คือบรรลัยทันทีเหมือนกัน เอา อะไรวะเนี่ย
Hacen un gran trabajo para sumarse todos atacando. Y es impecable la recuperación del balón ante este ataque.
เนี่ยไปแล้ว จ้า
Ha estado espectacular recuperando la pelota.
หนึ่งศูนย์ไปก่อน จากความแข็งแกร่งของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์
Y no lo van a alcanzar, Fernando, ¿eh?
ถ้าฮาแลนด์ได้เบียดก็คือชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
Tiene el gol la jugada.
ได้วิ่งเบียดกันนะชนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะแข็งแกร่งที่สุดนะตอนนี้แหละ
Partido uno a cero.
กองหน้านะ ถ้ากองกลางก็น่าจะเป็นกุลลิตนะครับผม
Bukayo Saka. Esa pelota casi llega, mala recepción.
เมื่อกี้ครอยฟ์เราได้แค่วิ่งทำทาง
Pónganse de pie que la tiene Cruyff. La domina Johan Cruyff.
นี่ครับ แล้วมันตัวเล็กนะ ตัวบางนะ แต่ดูดิแข็งแกร่งไหม แข็งแกร่งมากนะครับ โดนดึงโดนอะไรไม่เป็นไรเลยครับ
Y ahora tienen la posesión. ¿Qué van a hacer desde acá?
อ๋อ เสียบเฉย
Ahí va avanzando con la pelota. Se queda la bocha en pies del rival y con esto se desactiva la alarma.
เนี่ยครับเขาก็จะมีจังหวะออกมาริมเส้น เปิดเร็วไป เปิดเร็วไปนิด
De Bruyne se queda con la pelota.
โอ้โหลืมบอลกาลินชา ลืมบอลเฉย
Achraf. Bukayo Saka. Didi Drogba. Balón que le ha llegado a Kevin De Bruyne y ahora va a planear algo.
ทำไมส่งช้าจัง
Mbappé. Holland. El referee que pita el cierre de los primeros cuarenta y
ถ้า สี่สองสี่ เนี่ย คลอยเขาจะสลับกับปีกบ่อยนะ วนเวียนสลับกันค่อนข้างเยอะโอ้แต่เหมือนจะใช้พลังงานเยอะในเกมแรกในเหลืองไอ้ครึ่งแรกเหลืองแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ส่งบอล ช้าจัด ด็อกบาร์ก็เอากาลินชาไม่ลงครับ เหลือเชื่อจริงๆ
De Bruyne. Garrincha. En el toqueteo de pelota quieren abrir espacio. Toca y toca por los costados. Quieren buscar un espacio. Y le faltó poco,
ดู
pero muy poco. Tiene una gran oportunidad. ¿La aprovecha o no?
หาช่องในกรอบเขตโทษครับ โยฮันก็ทำได้ดี คือดึงตัวประกบไปเนี่ยดูนะ จังหวะที่เขาดึงตัวประกบเข้าไปด้านในครับ ดูครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย คือมันไม่จำเป็นจะต้องแบบครองบอลตลอดก็สามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้นะครับ เนี่ยแหละ ครอยฟ์เป็นอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันมีประโยชน์ต่อ ต่อตำแหน่งอื่นอะมีเขาในสนามอะ มันเป็น มันเป็นกองหน้าฉลาดฉลาดอะไม่ใช่กองหน้าใช้พละกำลังอะนะครับ
Moviendo el balón. Están sosteniendo puntos. Ahí está.
ก็จะ ก็ต้องหาวิธีเล่นมันดีๆนะครับ สี่สองสี่ เนี่ยเหมือนว่าครอยฟ์จะอยู่ทุกตำแหน่งเลย ปีก กองหน้าตัว นะดูเหมือนเดิม จ่ายบอลโคตรเนียน เอ้า จะเป็นกองหน้าตัวซ้ายตัวขวาปีกนี่มันวิ่งหมดเลยครับ วิ่งไปหมดเลย มันเลยทำให้แบบเราเล่นง่ายอ่ะ มันมันทดแทนตำแหน่งเพื่อนได้ครับ
Y hasta ahí nomás, hasta acá llegó el ataque. Ahora se viene el tiro de esquina. Ya está preparado el cambio. Grandiosa esta jugada, la vamos a ver después del partido otra vez.
บุกเพลย์ท้ายๆก็เดี๋ยวดูครับ
Minutos por jugar, escucharon diez minutos.
จ่ายบอลได้เปรียบตลอด อืม เอา
El trabajo de la defensa.
จ่ายบอลดีผมชอบการินชา ชอบตัวนักเตะที่จ่ายบอลดีๆ
Jude Bellingham. Qué buen pase ha metido. Esta es una buena oportunidad.
ดึงไม่อยู่ ประมาณนี้สำหรับ Johan Cruyff นะครับ ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวเนี่ย เขาเป็นตัวที่คอย support เพื่อนมากกว่าเป็นกองหน้าสาย support มันอาจจะดูไม่ฉายนะ แต่จริงๆผมมีไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวผมจะ save ไฮไลท์ไปให้ดูจังหวะที่เขาฉายฉายหน่อยว่าเอ้ยถ้าเขาเลี้ยงเองล็อกไปเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไหน ซึ่งผมมองว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถ assist ที่เพื่อนได้ เลี้ยงกินตัวให้เพื่อนได้ ยืนตำแหน่งสลับตำแหน่งให้เพื่อนได้ คือพอมีเขาในทีมเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวอื่นเล่นง่ายอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามันทำให้ตัวอื่นเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้อเขามาเพื่อจะหวังเป็นตัวจบสกอร์อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องเท่าไหร่ ถ้าใครอยากได้ตัวแบบนั้นเปลี่ยนไปใช้ อาร์ ไนน์ ใช้บาสเทนใช้มุลเลอร์น่าจะดีกว่า แต่ถ้าว่าอยากจะได้กองหน้าประเภท support เพื่อนตัวนี้ดีเลยนะครับ บอกเลยว่า The best สำหรับกองหน้าประเภทนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ใครที่อยากจะให้รีวิวตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ หรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับ Johan Cruyff จัดไปเต็มๆกับคอมเมนต์นะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะ
อะไรอ่ะ เนี่ยเน็ตเน็ตผมปิงเน็ตผมปิงไม่มี
<laughs>